สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า จะมาสำรวจสวนหลังพายุเข้านะคะ สำรวจสวนผลไม้หลังพายุเข้า เดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อนแล้วค่อยดูข้างล่าง นี่มันเริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนๆลูกแพรใหญ่ ลูกแพรเริ่มใหญ่แล้ว หลัง ลมแรงเมื่อวานเนาะเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูข้างล่าง นี่นะคะ อันนี้แฟนยายเก็บบางส่วนไปให้แกะกินแล้วนะคะแต่ว่าแบบว่า ไม่ได้เก็บไม่ได้กินไม่ได้ให้กินเยอะให้กินนิดๆหน่อยๆนี่นะคะดู เก็บบางส่วนไปแล้วนะคะ อ้าวหักหรือยังกิ่งนี้ ยังไม่หัก แค่นั่นมาเฉยๆแต่คงอีกไม่นานดูดิ ดูเอาเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยเนาะเพื่อนๆสะออนเนาะ ยังไม่หักแต่คงอีกไม่นานนี่ เนาะ ดูดิ แต่ก็เริ่มอร่อยแล้วนะเริ่มหวานแล้ว ดูเอานี่ ข้างล่าง เก็บ โอ้ยลืมเอาอะไรมาเก็บไข่เอ้ย เดี๋ยว แฟนยายบอกว่าให้ไปเก็บลูกพรุนเอ้ยลูกพรุนไปเดี๋ยวไปดูลูกพรุนหน่อย เอ้าแล้วทำไมห่านตัวโน้นมันไปอยู่ด้านโน้นอ่ะนอกรั้ว เอ้ยเข้าไม่ได้ นั่น เหลือแต่ห่านแล้วนะคะเป็ดไม่มีแล้วนะคะไก่ก็ไม่มีแล้วนะคะตอนนี้เหลือแต่ห่าน นี่นะคะดู นี่ ร่วง เดี๋ยวไปจับห่านมา ดูดินี่ เปิ้ลแต่พวกนี้มันร่วงก่อนมั่งแล้วมีตัวเน่ามั่งเนาะ ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่ นี่เห็นไหมมันเริ่มสุกแล้วเพื่อนๆแต่ก็ เพิ่งเจาะมั่งอะไรมั่ง <laughs> มีคนบางคนก็บอกว่าให้ห่อบางคนก็บอกว่า ทำไมไม่ฉีดยาตอนที่มันยังไม่อันนั้นบางคนก็ไม่รู้เนาะ ยายไม่ฉีดสวนยายปลอดสารทุกอย่างเนาะไม่รู้จะฉีดทำไมเพราะเราไม่ได้ขาย เนาะ ถึงแม้ว่ามันไม่เน่ายายก็เก็บแค่ประมาณ 5% เองเนาะเพื่อน วันนี้ยายมาด้านนี้แต่ว่า ตรงกลางเดินไม่ได้เดี๋ยวต้องอ้อมไปด้านโน้นนะเดี๋ยวไปดูพรุนก่อนเดี๋ยวขอจับห่านก่อน ขอจับห่านไปด้านโน้นก่อน นี่ดูเยอะแยะไปหมด ป่ะ เดี๋ยวไปเก็บพรุนให้แฟนยายหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้น ก็โอเคอยู่นะ ไม่ร่วงเท่าไหร่พวกนี้มัน แอปเปิลเนี่ยมันอยู่เตี้ยๆเนาะมันไม่เท่าไหร่ แต่ลูกแพรต้นนั้นร่วงเยอะเลย นี่เริ่มโตแล้วเพื่อนๆนี่ เริ่มสุกแล้วนี่เห็นไหม ลูกใหญ่แล้วนี่ นี่ นี่ นะ มันคนละสายพันธุ์กัน นี่พันธุ์พวกนี้ยายเก็บไป แลกน้ำมันใหญ่ดีมันเก็บง่าย <laughs> มาดูพรุน ว่าจะ โอ้ ร่วงหมดเลย โอ้โห โอ้ย ดู นี่ เพื่อน แต่ว่าร่วงก็คืออันที่ร่วงมันคือที่มันเน่านะคิดว่าที่มันมี เฮ้ยไม่ใช่ มันก็ไม่มีนะ นึกว่าที่มีหนอนมันร่วงอ่ะ อันนี้มีหนอน <laughs> อันนี้มีไหมอ่ะ นี่เห็นไหม หมวกพวกที่มีหนอนให้มันมี <laughs> ดูเอานะคะ <laughs> แถวนี้จะมีเห็ดออกอันนี้โอ้ ไม่ใช่เห็ดนะ เนี่ยนี่ไม่มีหนอนหรอกเนี่ยตัวนี้มันยังอ่อนๆอยู่เลย อุ้ยนี่ ไอ้ยายเพื่อนๆโอ้ย ตายตายตาย ทำไมพรุนมันร่วงอ่ะลูกเล็กๆเอง ดูดิ นึกว่าที่ร่วงที่มีหนอน นี่ ยังดีๆอยู่เลยโอ้ โห มองมาข้างบนอายอยพรุนยายเหลือไม่กี่อันเอง มันเริ่ม ที่เหลือก็คงไม่มีหนอนแล้วแหละ <laughs> ที่เหลือก็คงไม่มีหนอนเก็บไปแค่พอกินเพื่อนๆไม่ถึงกิโลหรอก เก็บไปเพราะอะไรแฟนยายถึงให้ยายมาเก็บ เพราะว่า ยายน่ะเวลามาอย่างนี้ยายมาเก็บกินกับต้นได้นะยาย แต่แฟนยายแกบอกว่าบางทีแก เหมือนกับมาทำงานอะไรอย่างนี้แกมาทำงานแล้วมือมันเลอะนะก็เลยไม่อยากเก็บกิน เนาะ ไม่ใช่เดินมาเฉยๆถ่ายคลิปแบบยาย <laughs> ยายเธอเดินมาถ่ายคลิปก็ เก็บกินได้ เนาะ มองขึ้นบนไป มองขึ้นบนไปพรุน <laughs> พรุนร่วงหมดเลย อันนี้ก็แสดงว่าเหลือแต่ดีๆแล้วแหละ โอ้ยนั้นยังเขียวอยู่ ยายเขาเก็บก่อนเด้อ วันนี้ไปได้สีเหลืองมา นี่มันเริ่มสุกแล้วเพื่อนๆมันเริ่มสุกแล้วนี่ เห็นไหม อันที่นอนมันร่วงหมดแล้ว ยายจะพาข้ามไปดูทางโน้นไปดูต้นโน้น พันธุ์เดียวกัน เอาแค่นี้แหละ เอาไปแค่พอกินตอนนี้เนาะ เดี๋ยววันหลังอยากกินพรุ่งนี้ก็มาเก็บใหม่ นี่ดู เนาะเดี๋ยวยายพาไปดูแอปเปิลด้านโน้นหน่อย พอเก็บเชื่อมได้แล้ว เดี๋ยวยายจะมาเก็บเอาไปเชื่อม อันนี้ก็ร่วง ของเก่านะเนี่ย มันร่วงเอง ก่อนที่พายุจะเข้า นะ เฮ้ยยังดีอยู่เพื่อนๆไม่ร่วงนะเนี่ย มันเหนียวมั้งเห็นไหมแต่ลูกแพรร่วงหมดเลย นี่อันนี้ข้างล่างไม่เห็นมีเลยเดี๋ยวยายพาไปเดี๋ยวโอ้ยนี่ เดี๋ยว ยังไม่ร่วงยังไม่ร่วง เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งโน้นก่อน นี่ โอ้ไม่หักไม่อะไรยังดีอยู่ทุกอย่างปกติ <laughs> มันเตี้ยเตี้ยมั้งหรือว่ายังไง มันไม่ร่วงนะมัน แน่นหรือว่ายังไงหรือมันเป็นอะไร <laughs> มันดีอยู่นะยังดีอยู่ยังดีอยู่ แต่ลูกแพรร่วงหมดทางโน้นไม่หมดหรอกแต่ร่วงเยอะ นี่โอ้ย ไอ้นั้นทำไมอยู่กับดินยังไงดูดิสวยไหมเพื่อนๆดูดิ สีสวยเนาะนี่ เริ่มสุกแล้วนี่ นี่ แต่เนี่ยด้านหลังมันยังไม่เพราะว่ามัน โดนแดดไม่หมดโอ้ยสะออนไหมใครสะออนกับยายสะออนจริงๆโอ้โหมุมนี้ โอ้โหสุดยอด <laughs> มุมนี้สุดยอดเลยเพื่อนๆเนาะ <laughs> ดูพรุนทางโน้นก่อน โอ้ยใครว่ามันไม่ร่วงมันร่วงนะเนี่ยเพื่อนๆแต่มันมองไม่เห็นมันเยอะนี่นี่นี่ นี่ ใครว่าไม่ร่วง เห็นไหมอันนี้ แค่ข้างบนมันเยอะมันก็เลยแบบมัน ร่วงอยู่นะนี่ หักปะเนี่ยหักปะเนี่ย หักปะเนี่ยเอ้ยไม่หักไม่หัก <laughs> นึกว่าหัก นี่ นี่ ใครว่าไม่ร่วง เต็มหมดเลยนี่ <laughs> เต็มหมดเลยนี่ โอ้ยนี่ <laughs> มันอยู่ที่พันธุ์ด้วยแหละเพื่อนๆ พันธุ์ทางข้างหน้านั้นมันอาจจะเหนียวก็ได้เนาะนี่ ดูดิ อ๋อ ดูดิ นี่ โอ้ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนี่มันเยอะขนาดไหน โอ้ยดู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 เพื่อนๆ ไม่ใช่เห็ดเด้อแอปเปิล นี่ โอ้ ดูดิ แต่มันก็ยังเหลือเยอะมากเลย แบบมองแค่ข้างบนเห็นมันเยอะนึกว่ามันจะไม่ร่วง แต่มองมาข้างล่างดูเอานะคะ โอ้โห ตอนมาแรกๆนึกมาไม่ร่วง โอ้ยยายว่าจะไปดูพรุนตรงโน้นลืมไปว่า มันมี ตะข่ายไฟฟ้า ไม่เข้าดีกว่า ไหมถ้ามันมีนิดๆหน่อยๆก็โอ้โหเสียดายเนาะ <laughs> ลูกพรุน ลูกพรุนร่วงหมดเลย ลูกพรุนร่วงหมดเลยเพื่อนๆ เก็บเอาข้างล่างไปกินแล้วกัน <laughs> ร่วงหมดเลย นี่ <laughs> หาเฮ้ยเน่า นี่ไง <laughs> ร่วงหมด อีไม่ได้ เก็บเอาข้างล่างไปกินเอานะคะ ข้างบนมันร่วงหมด ไม่มีเหลือเลย อันนี้ก็ไม่มีโอ้โห เกินไปละมั้ง นี่ อ่ะ เป็นไรหรอกกินจนอิ่มแล้วแหละกินอิ่มแล้วแหละ ได้เก็บไปแช่อิ่มวันก่อน โลนึง นี่มันร่วงหมดเลย เห็นไหมไม่มีเลยในต้น มีอยู่ 2-3 ลูก อะไร กินไหมกินพรุนไหม เก็บให้ก็ไม่ใช่ว่าจะกินนะนะ โยนไปให้ไม่ใช่ว่าเขาจะกินนะนะ พรุนตัวนี้นะเก็บไปไว้ในบ้านนะ2 วันก็ เริ่มเน่าแล้ว เน่าเร็วมากเลยตัวนี้อยู่ได้หลายวันอยู่ ตัวเนี้ยพรุนดังพรุนเดิมเนาะนี่ ปะแค่นี้แหละเพื่อนๆ พามาสำรวจสวน <laughs> หลังพายุเฮ้ยนี่ลูกแพรนี่ มันก็จะสุกแล้วนี่ เฮ้ยนี่มันร่วงมาจากตรงไหนนี่มันเหลืองๆแล้วนี่ มันก็เริ่มสุกแล้วนี่ เอ้าทำไมมันร่วงมาทำไมมันเหลืองท่านอยู่ในต้นมันไม่เหลืองอ่ะ นี่ ต้องเน่าแน่เลย มันจะเน่าเลย ไป นู่นฝนมันจะมาอีกแล้วมืดมันจะตกอีกหรือเปล่า เวลาหนาวก็หนาวเกินเวลาร้อนก็ร้อนเกินอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ ไปกลับบ้านกันทีนี้ก็เริ่มหมดแล้วผลไม้ยายก็เหลืออยู่แค่แอปเปิ้ล ลูกแพรองุ่นแล้วก็ แบล็คเบอร์รี่ตอนนี้เนาะ พรุนดังพรุนเดิม นะไอ้พรุนตัวกลมๆนี่หมดแล้ว ก็เริ่ม <laughs> ใกล้จะถึงหน้าอะไรนะ หน้ากลับเมืองไทยแล้วปกติเนาะผลไม้ก็เริ่มหมด แต่จะเหลือได้นานก็คือแอปเปิลกับลูกแพรแหละแต่จะเหลือนานที่สุดเนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆมาครับสำรวจสวน <laughs> น่าเสียดายเนาะร่วงเต็มไปหมดเลย คิดถึงเมืองไทยเด้ บางคนบอกว่าไม่เก็บไป ไม่โอ้ยมันหลายอย่างนะเพื่อนๆบอกว่า น่าจะทำแบบอะไรเปิดเข้าให้ชมสวนอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้มันเหมือนไม่เหมือนบ้านเราหรอกเพื่อนๆ โอ้ยปัญหาหลายอย่างสารพัดอยู่นี่นะมันไม่ใช่ได้ทำได้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็บางคนก็ทำไมไม่ขาย ให้คนมาเก็บในสวน ตามถนนหนทางเยอะแยะเห็นไหมเวลายายออกไปข้างนอกผลไม้นะพวกลูกแพรพวกทุกอย่างแหละเนาะถ้าใครดูคลิปตลอดก็จะเห็นแบบว่า ตามถนนหนทางนะมันมีเยอะแยะมันไม่มีใครมาเก็บหรอกเพื่อนๆ ก็จะมีคนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านก็ถ้ายายไม่ให้เขามาเก็บเขาก็มีที่ไปเก็บตามถนนหนทางเยอะแยะตามถนนนะเขาก็ให้เก็บฟรีเนาะถ้าไม่มาเก็บบ้านยายเขาก็มีที่ไปเก็บแล้วก็ส่วนมากทุกคนที่อยู่ชนบทอย่างนี้เขาก็มีเหมือนกันเลยต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะมีกันทุกคน ส่วนน้อยที่ไม่มีถึงไม่มีเขาก็ มันมีตามถนนเยอะแอปเปิลอะแอปเปิลมีเยอะมากเลย เนาะไป คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะ